สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนนี้อยู่ บิ๊กซีอุบล กำลังเดินทางมาหลาน เหมือนเดิม <sighs> ร้อนแดดครับร้อนแดด ของของกินเพียบเลยครับ อ่าครับ ใกล้จะถึงร้านแล้วครับ อันนี้ ถึงแล้วเด้อพี่น้อง ลากหยังน้อ โอ้ยวันพายแล้วบ่ครับ โอ้ยแดดคักเนาะ แดดอีหลีเลย โอ้มาถึงแล้วครับที่ทำงานร้านลาบอีสาน
สิไปทันคุยวันนั่นน่ะ
โอ้ยลืมมือครับลืมมือ
แม่ที่ลูกก็จะเรื่องสองคน
โอ้ยลืมลืมว่าเดี๋ยวตอนแรก นึกว่าอันนั้น
เอาหัวนี่ปีก็เพิ่นพักไอ้นั่นจังน้อยก็สิมาดอก
<laughs> ว่า
ลูกค้าก็มาตั้งแต่บ่ทันได้อีหยังจ้ะ
โอ้ยปิดหลายมือเนาะ
เตือก็ยังไม่เอาออก
บ่ ตอนแรก <laughs> ไปเที่ยวมา ถ่ายคลิปลง YouTube ข่อย
โอ้ยแล้วมันเงียบ
เออ ฝากวิวลานครับฝากวิวลานหลายๆ ครับ อันนี้เด้อครับ ถึงลานแล้ว